มันบ่มี ความคาวความนั้นเลยนะ ผมก็บอกว่าถึก แต่มันคนละเรื่องกับกินปลานิลนะ ปลานิลดิบนี่เคยกินอยู่ กราบสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกิน ปลาปลาสดๆนะครับปลาสดๆนี่ เป็นปลาหลังเขียวนะครับนะ ผมอยากกินมาโดนแล้วแต่ว่าผมบ่รู้ว่าปลาอันใดเขาเรียกปลาหลังเขียวนะ อาจจะเคยเห็นแต่บ่เคยกินเลย อันนี้เขาบอกว่าปลาหลังเขียวกินสดๆได้ผมก็เลยซื้อมาครับนะซื้อมาหนึ่งกิโล อืม เขาเจ้าแล่มาให้แบบนี้เลยนะ โอ้ยถ้าไปก้อยคือแซ่บนะ ก้อยสมุดแดงเลย ก้อยปลาทะเล อืม เคยกินแต่ปลาดิบ ปลาดิบแบบปลาเน่าไหม ปลาซิวปลาจีเดือดจังซั่นไหมปลานิลจังซั่นไหม อืม แต่จำมันบ่รู้รสชาติต้องตักแบบนี้ ผมบอกให้ อืม เนื้อปลาแบบ นั่นแหละ มันบ่มี ความคาวความนั้นเลยนะ ผมก็บอกว่าถึก แต่มันคนละเรื่องกับกินปลานิลนะ ปลานิลดิบนี่เคยกินอยู่ อืม กินดีครับกินดี มันบ่คือปลาแซลมอนนะ บ่คือปลาทูน่านะ อืมหมด ผมพยายามนึกว่ามัน อ้อนึกออกแล้วรสชาติแบบใด รสชาติคือหยัง รสชาติคือจั่งเรากินเนื้อหมูครับ อ๋อหมด โอ๊ยนั่ง รสชาติคือจั่งเรากินเนื้อหมูครับ กินเนื้อหมูดิบ จะเคยกินบ่ <laughs> คือกันแหละ บอกให้ อืม บ่มีความคาวเลยแหละ อืม อื้อฮือ เนื้อปลามัน มันบ่ได้หวานคือจั่งปลาแซลมอนนะ คือเนื้อปลานี่แหละ จืดๆ แต่ว่ากินดีครับ ใจเย็นใจเย็น เอฟ ซี นั่งเบิ่งซื่อนั่งเบิ่งซื่ออย่าเสียงดัง คนกินข้าวอยู่ เอฟ ซี หลายเด้ซุมื้อนี้ อืม อืม กินดีกินดี กินกับซีฟู้ดแล้วตักกับแบบนี้นะครับนะ มันได้รสชาติของซีฟู้ด อืม เดี๋ยวเราเอาแบบเนี้ย แทบมันสิแทบสิบ่มีรสชาติของซีฟู้ดติดเข้ามาเลย อืม พยายามคุยอยู่ อืม แต่มันก็มีก้างอยู่นะครับ อืม ข้างหลัง อืม มีก้างเหมือนกัน อืม กินสะใจมากเลย จะบอกว่าครั้งแรก อยากกินมาโดนแล้วครับ อืม อืม ตักเอาดีกว่า อืม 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 สุดยอด อืม อันนี้ครึ่งกิโลนี่ครึ่งกิโล ก้อยเนาะจะว่าสิแซ่บบ่ แต่เบิ่งคลิปต่อไป กินบ่เบิดดอกกิโลหนึ่ง อืม แต่ว่าแซ่บ อืม เข้าท่าครับ แซ่บอีหลี ก็มันคือตัวบ่ใหญ่ดอกเนาะ คือจั่งปลาซิวบ้านเราน่ะ แต่ส่ำปลาซิวอ่าวล่ะ แต่เหลือแต่เนื้อแล่แต่เนื้อมัน แซ่บหลาย อืม ปลานั่นเด้อปลาหลังเขียว ปลาหลังเขียวมันกินดีไป เอฟ ซี เพิ่นถาม ปลาอะไร อืม อืมคือจั่งเรากินกุ้งอืม เนื้อมันเด้งๆคือเนื้อกุ้งเลยเนาะ เสียงเดียวมันมีก้างถ้าบ่มีก้างว่ามันเนื้อกุ้งแหละ <laughs> อืม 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 คุ้มค่า คุ้มค่าคุ้มราคา แซ่บไปเลยเลย สมการรอคอยเลย อยากกินมาแต่โดนนะเห็นเขากินนะ อืม คลิปหน้าก็จะเป็นก้อยปลานี่แหละ ลองก้อยสมบ้างเนาะเป็นไง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนขอบคุณใจ ยังพบกับผมใหม่คลิปหน้านะครับผมครับ โอ้ยเผ็ดอีหลี